วันนี้ครับปอจะพาเพื่อนครับมาชมการเปลี่ยนบ้านเก่าหลังนี้นะให้กลายเป็นโฮมออฟฟิศและ design studio สุดชิคนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆในช่องมากเลยนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับที่ไว้ใจนะให้ทีมงานของเรานะครับดูแลงานตกแต่งให้นะครับผมจึงทำให้ตอนนี้ครับทีมงานของเราเนี่ยเริ่มขยายตัวขึ้นนะครับก็มีน้องๆนะครับที่มาช่วยปอนะครับในงานออกแบบนะครับหรือรวมกระทั่งงานติดตั้งตกแต่งอะไรแบบนี้นะครับก็เริ่มขยายตัวขึ้นนะครับเราเลยนะครับมองหาออฟฟิศนะครับที่เป็นจุดศูนย์รวมนะครับของคนทุกคนนะครับที่จะมารวมตัวกันในบ้านหรือว่าในโฮมออฟฟิศตัวนี้นะครับผมก็เลยมาถูกใจบ้านหลังนี้นะครับนี่นะครับบ้านที่เรากำลังจะ renovate นะครับหรือว่าตกแต่งเนี่ยเพื่อให้มันเป็น design studio นะครับแล้วก็เป็นโฮมออฟฟิศของเรานะครับผม ทำไมนะครับถึงถูกใจบ้านหลังนี้นะครับคือเนื่องด้วยสไตล์ของมันนะคือมันเป็นบ้านเก่าเนาะนะครับผมน่าจะประมาณสัก30ปีแล้วนะครับถ้าให้ดูไปมันก็จะคล้ายๆกับ Mid Century หน่อยๆนะครับมีการแบบ arch โค้งแบบนี้นะครับมีวงกลมนะครับก็จะเป็นทรงแบบบ้านเก่านะครับผมแบบนี้นะเราก็เลยแบบถูกใจมากนะครับแล้วก็ด้วยพื้นที่เนี่ยที่มันค่อนข้างจะกว้างนะครับมีสวนมีอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แบบเวลาเราจะนั่งออกแบบเนี่ยเราก็มานั่งทำที่สวนก็ได้หรือว่านั่งทำข้างในตัวบ้านก็ได้นะครับก็แบบมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมคือบ้านหลังนี้นะครับปอเช่าอยู่นะครับไม่ได้ซื้อนะครับผมการที่จะทำให้มันประหยัดงบประมาณในงานตกแต่งที่สุดก็คือการเปลี่ยนสีนั่นเองครับการเปลี่ยนสีเนี่ยจะทำให้ Impact กับ Mood and Tone มากที่สุดนะครับผม ทีนี้เราเข้าไปดูในส่วนของตัวบ้านกันดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับตอนนี้เนี่ยปอกำลังยืนอยู่ในโซนของหน้าบ้านนะครับที่เป็นประตูหลักนะครับแต่ว่าเราจะทำการเปลี่ยนห้องนี้นะครับให้กลายเป็นห้องทำงานแล้วกันนะครับของน้องๆนะครับที่จะมานั่งกันซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะคือเราตั้งทำงานกันจริงๆแล้วนะครับก็คือมีบอร์ดมีงานมีโต๊ะประชุมกันเรียบร้อยนะครับก็คือใช้งานกันไปแล้วบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยอย่างที่เห็นที่เราอยากจะทำอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัวงานฝ้านะครับที่เราจะเปิดขึ้นไปนะครับให้มันดูสูงๆนะครับแล้วก็จะเป็นงานโชว์นะครับตัวไม้นะครับที่เป็นชั้น2นะครับให้มันดูมันมีความโปร่งนะครับผมแล้วก็ มูฟมันเข้ามาในส่วนของโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นรับแขกนะครับเราจะเปลี่ยนทางเข้านะครับให้กลายเป็นทางนี้นะครับเป็นหลักนะครับผมเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนรับแขกนะครับแล้วก็โซนที่ใช้คุยงานกับลูกค้าต่างๆแล้วก็อยู่ในโซนบริเวณนี้แน่นอนว่าฝ้าตรงนี้เราก็จะเปิดขึ้นไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูการอัปเดตหน้างานที่เราจะลงกันจริงๆนะครับในวันถัดไปนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าการที่จะออกแบบมาเนี่ยให้มัน Impact กับ Mood and Tone แบบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือการที่เราเปลี่ยนแปลงสีบนงานตกแต่งของเราเนี่ยนะครับอย่างนี้นะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับก็คือการทำสีตรงบริเวณด้าน exterior หรือว่าด้านนอกของตัวอาคารของเรานะครับผมแต่คือขั้นตอนที่เราจะเลือกสีออกมาได้สักสีหนึ่งเนี่ยมันก็มีขั้นตอนการทดลองอยู่ระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่น งานสีเทาที่เราใช้ในงานตกแต่งของเราเนี่ยกว่าจะได้เป็นสีเนี่ยคือมันค่อนข้างจะใช้เวลานะครับคือทำการทดลองไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะลงตัวนะครับผมแต่นี่นะครับมันจะดีกว่าไหมนะครับว่าถ้ามันมีคนเลือกมาให้คุณแล้วนะครับนี่อย่าบอกนะตอนนี้นะครับทาง Beger นะครับเขาออกColor Be Yours Trend 2023 มาให้นะครับคือเขาจะคัดสีที่แบบมันกำลัง in trend หรือว่ากำลังแบบฮิตนะครับในงานตกแต่งนะครับสำหรับปี 2023 มาให้เลือกแล้วนะครับโดยที่ตอนนี้นะครับเขาออกมานะครับมีทั้งหมด 3 กลุ่มสีนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับเอาไปใช้งานในงานตกแต่งในแต่ละแบบได้เลยครับก็จะมีทั้งกลุ่มGrooving นะครับกลุ่ม Exploring นะครับแล้วก็กลุ่มอะไรนะ กลุ่ม Comforting นะครับทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับเดี๋ยวบอกก็จะบอกนะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยนะมันเหมาะสมกับงานออกแบบประเภทไหนๆบ้างนะครับ
Beger Color Be Your Trend 2023 Being สีมีชีวิต กลุ่มสี Comforting จะเน้นกลุ่มสีแบบ Earth Tone ให้ความละมุนละมุน ได้กลิ่นอายธรรมชาติ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัยหรือ Wellness แบบต่างๆครับ กลุ่มสี Exploring จะเน้นโทนสีสดใส โทนเข้ม เพื่อสร้างพื้นที่การเรียนรู้ใหม่ๆ หรือประสบการณ์การพักผ่อนที่แตกต่างออกไป เหมาะสำหรับสถานศึกษา สถานที่การเรียนรู้ โรงแรมหรือว่าคาเฟ่ครับ กลุ่มสีสุดท้ายคือกลุ่มสีแบบ Grooving ซึ่งจะเป็นกลุ่มสีที่ปอเลือกเอามาใช้ในงานนี้ จะเน้นสี Earth Tone และสีที่ดูสดใสแบบอ่อนๆ กระตุ้นไอเดีย งานสร้างสรรค์ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังดูผ่อนคลายไปด้วยครับ เหมาะสำหรับงานออฟฟิศโฮมออฟฟิศที่ปอกำลังทำอยู่นี่นะครับ
อย่างพวกบ้านเก่าๆแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีอาการแบบลอกนะครับหรือว่าตัวสีเนี่ยมันเกิดการใช้งานที่มันค่อนข้างจะนานนะครับเราอาจจะต้องเขาเรียกว่าทารองพื้นนิดนึงนะครับโดยที่ถ้าเป็นบ้านเก่าแบบนี้เนี่ยก็น่าจะต้องเลือกเป็นเนี่ยนะครับน้ำยารองพื้นปูนเก่าแบบสูตรใสนะครับอันเนี้ยเฉพาะรองพื้นปูนเก่าเลยนะครับของเบเยอร์เขาก็มีนะแล้วก็พวกกลุ่มสีที่เราเลือกมาใช้ในงานตกแต่งครั้งนี้นะครับก็จะได้เกรดเป็นตัว Beger Cool Diamond Shield นะครับตัวนี้นะครับอาจจะได้สีที่มันทนทานนะครับทนน้ำทนฝนทนแดดนะครับอยู่กันยาวๆนะครับเพราะว่าเป็นเกรดสีแบบภายนอกแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งออฟฟิศของเรานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราเลือกใช้สีของสปอนเซอร์เรานะครับ Beger นะครับ Beger นะครับ Beger Diamond นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้หน้าตานะครับของตึกประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับที่ใต้ description นะครับเพราะว่าเราก็จะใส่โค้ดสีมาให้นะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ interior หรือว่าด้านในกันสักนิดนึงนะครับผม Say hi หน่อย say hi หน่อยทีมงานนะครับ say hi หน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานของเราครับ บางส่วนที่อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ อันนี้แนะนำก่อนนิดนึงน้องบีนะครับ แล้วก็น้องวินนะครับ จะดูแลในส่วนของงานโปรเจกต์นะครับ ลูกค้าบางคนอาจจะได้เจอ 2 คนนี้นะครับ แน่นอนแล้วก็แก๊งนี้นะครับก็จะเป็นแก๊งดีไซเนอร์นะครับสาวสวยนะนี่นะครับ ก็อยู่ในออฟฟิศของเรานะครับ ก็ 3 คนนี้ มาพูดในส่วนของงานออกแบบด้านในนะครับ ที่เราทำไปนะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะครับเราถอดตัวฝ้านะครับออกไปหมดแล้วนะ ก็จะเห็นนะครับบางส่วนที่ยังเป็นแบบ งานแบบประมาณนี้อยู่เลยนะครับ ดิบๆดิบๆนะครับ แบบนี้นะครับ พอทำแบบนี้เนี่ยฝ้ามันก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็ทำให้มันมีความแบบปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็คิดอะไรได้แบบง่ายขึ้นดีกว่าที่แบบฝ้ามันจะเป็นตันๆนะครับ ก็จะทำให้มันรู้สึกแบบอึดอัดนะครับ ก็เราทำแบบโชว์งานตัวคานนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวคานไม้ที่อยู่ด้านบนที่เป็นพื้นไม้นะครับ ก็มีการทำสีไปนะครับ ก็ใช้เป็นสีย้อมไม้ของเบเยอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็สีด้านในเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เราจะใช้เป็นสีที่มันเป็นกลุ่ม grouping อยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้มันกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าก็ยังรู้สึกสงบไปด้วยนะครับ แบบรู้สึกพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะครับ ส่วนงานตกแต่งนะครับก็จะมีในส่วนของกรอบรูป canvas นะครับที่เราแปะไว้นะครับสามอันแบบนี้นะ แล้วก็มีงานตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะก็เป็นพวกชั้นนะครับที่เอาไว้วางพวก material board นะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะวางไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีพวกชั้นต่างๆนะครับ ที่เราวางไว้พวกเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นสำนักงานนะครับ เครื่องปริ้นแบบรูปนะครับ แล้วก็มีตู้เอกสารตัวนี้เนี่ยถ้าใครสนใจก็ของ IKEA หมดเลยนะ ที่เราใช้นะครับ ก็มีสีดำเนี่ยของ IKEA นะครับ ก็ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบ้านสมัยเก่าก็จะเป็นทางขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ดูสวยงามมากนะครับ ก็เป็นบันไดไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรามีแผนที่เล็ก ๆ ไว้นะครับสำหรับทีมงานนะครับ อยากจะกินกาแฟอะไรแบบนี้ก็สามารถมากินได้ตรงบริเวณนี้ตรงส่วนนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาฝ้าออกนะครับ เพราะว่าก็จะเป็น step อีก step หนึ่งนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตรงนี้ไม่ได้เอาฝ้าออกนะครับ ตรงส่วนนั้นเนี่ยเราเอาฝ้าออกเพราะว่าโซนบริเวณนั้นก็จะเป็นโซนที่นั่งทำงานกันเป็นหลักตรงโต๊ะตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำแล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆในชาวช่องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดินไปทัวร์กันด้านหลังนะครับ นิดนึงนะครับ บ้านตัวนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของจริงๆคือน่าจะเป็นที่เขาทำไว้คือเป็นส่วนของครัวนะครับเปิดไฟก่อนนะ ส่วนของครัวตรงนี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยที่เราทำไปก็คือทำเป็นพวก shelf นะครับที่เก็บพวกของตกแต่งเราต่างๆนะครับยาวไปเลยนะครับก็วางไว้เป็น shelf นะครับก็ shelf ตัวนี้เนี่ยคือถ้าใครสนใจนะมันค่อนข้างดีนะร้านนี้นะก็เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่แบบไซส์150เซนนะครับก็ไม่ค่อยจะมีขายนะก็มีเหมือนมีร้านนี้ร้านเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะวางพวกของแบบ turn เต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะ renovate ออฟฟิศนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็น Home Office แบบเดียวกันกับปอนะครับการใช้สีที่เป็นกลุ่ม Grooving แบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็จะให้ทั้งความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ได้ทั้งความรู้สึกของความผ่อนคลายไปตัวด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะติดตามรายละเอียดนะครับหรือว่าสีไหนที่กำลัง in trend นะครับที่ทาง Beger เขาคัดมาให้แล้วนะก็ไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ของทาง Beger นะครับสำหรับแคมเปญที่มีชื่อว่า Color Be Your Trend 2023 นี้นะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับการพาทัวร์ Home Office ของปอนะครับแล้วก็เดี๋ยว EP หน้านะครับจะมาดูส่วนไหนของการเปลี่ยนแปลง Home Office ของปอต่อนะครับยังไงก็ Subscribe แล้วก็ติดตามกันไว้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย